ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลลำตะเคียน ก่อตั้งขึ้นในปี 2558 ณ หมู่ที่ 3 ตำบลลำตะเคียน อำเภอผักไห่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีสมาชิกทั้งสิ้นจำนวน 30 ราย เป็นพื้นที่นาข้าวทั้งหมดจำนวน 1,250 ไร่ การดำเนินงานของศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลลำตะเคียน ได้แก่ 1. สำรวจและติดตามสถานการณ์ศัตรูพืช โดยมีการสำรวจและรายงานผลแปลงพยากรณ์ทุกเช้าวันจันทร์ ผ่านทางไลน์กลุ่มเตือนการระบาดตำบลลำตะเคียน หอกระจายข่าว เพื่อแจ้งข้อมูลให้สมาชิกในกลุ่ม และอำเภอทราบว่าสถานการณ์ปัจจุบันพบการระบาดของโรคและแมลงชนิดใดบ้าง 2. มีการเรียนรู้เทคโนโลยีการจัดการศัตรูพืชเป็นประจำทุกเดือน โดยมีการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานต่างๆ เช่น สำนักงานเกษตรอำเภอผักไห่ องค์การบริหารส่วนตำบล พัฒนาชุมชน มหาดไทย เป็นต้น เพื่อสนับสนุนงบประมาณในการจัดอบรม โดยเรื่องที่จัดอบรมจะนำมาจากความต้องการของสมาชิกในการประชุมทำแผนการจัดอบรม 3. มีการถ่ายทอดความรู้ด้านการควบคุมศัตรูพืชสู่เกษตรกรในชุมชน และบุคคลทั่วไปที่มีความสนใจ ไม่ว่าจะเป็นการจัดการด้วยระบบ IPM หรือการจัดการศัตรูพืชแบบผสมผสาน การใช้สารชีวพันธุ์ ตลอดจนเปิดรับเทคโนโลยีใหม่ๆ ด้านการควบคุมการระบาดของศัตรูพืชมาทดลองในแปลงสาธิต 4. มีการผลิตขยายสารชีวพันธุ์เพื่อควบคุมศัตรูพืชตามแผนการผลิตทุกเดือน และมีความพร้อมในการผลิตเพิ่ม หากพบการระบาดของเชื้อโรคหรือแมลงศัตรูพืช โดยมีการสร้างเครือข่ายการผลิตสารชีวพันธุ์ เพื่อคอยช่วยเหลือกันหากพบการระบาดของโรคและแมลงในพื้นที่ เช่น สจช.ลาดน้ำเค็ม สจช.ดอนลาน สภก.อมฤต สภก.หน้าโคก แปลงใหญ่ลำตะเคียน แปลงใหญ่นาคู 5. ขับเคลื่อนมาตรการควบคุมศัตรูพืชสู่สมาชิกและเกษตรกรทั่วไปที่สนใจ โดยจะมีการอบรมถ่ายทอดความรู้ แนวทางการปฏิบัติตนเมื่อพบการระบาดในพื้นที่ และเตรียมพร้อมรับมือหากพบว่ามีการระบาดทางพื้นที่ข้างเคียง โดยจะมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารจากแปลงพยากรณ์เครือข่ายจำนวน 6 แปลง ของอำเภอผักไห่ และการแจ้งเตือนการระบาดของอำเภอข้างเคียงจากเกษตรตำบล 6. มีการให้บริการคลินิกพืชให้กับเกษตรกรที่สนใจทุกวันศุกร์ที่ 2 และ 4 ของเดือน โดยจะมีการจัดเวียนหมุนเวียนการให้บริการของสมาชิกทั้ง 30 ราย 8. สารชีวภัณฑ์ที่ใช้หลักๆของศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนได้แก่ ไตรโคเดอร์มา บิวเวอเรีย เมตาไรเซียม น้ำหมักไข่ขาว น้ำหมักหนังหมู ฮอร์โมนนมสด ฮอร์โมนไข่ น้ำหมักเปลือกมังคุด และน้ำหมักหัวกุ้ง เป็นต้น โดยสมาชิกสจช.จะเน้นการทำสารฮอร์โมนและน้ำหมักต่างๆ ที่สามารถหาวัตถุดิบได้จากท้องถิ่น เพื่อลดต้นทุนในการผลิต โดยสจช.ลำตะเคียน มีเงินกองทุนหมุนเวียนจำนวน 16,500 บาท แบ่งออกเป็นเงินระดมหุ้นหุ้นละ 50 บาท จำนวน 30 หุ้น เป็นเงิน 1,500 บาท และกองทุนหมุนเวียนในกลุ่มจำนวน 15,000 บาท ความคิดริเริ่มของสจช.ลำตะเคียน คือการจัดทำรถ Plant Mobile เพื่อคอยช่วยเหลือและให้ความรู้แก่เกษตรกรแบบเคลื่อนที่ ตลอดจนเป็นสื่อในการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารด้านการจัดการศัตรูพืช วินิจฉัยโรค เตือนการระบาดของโรคและแมลง จากงบประมาณจากศูนย์จำนวน 15,000 บาท โดยปัจจุบันเราได้มีการให้บริการกับเกษตรกรในพื้นที่แล้วกว่า 1 ปี โดยจะวิ่งให้บริการทุกวันศุกร์ที่ 1 และ 3 ของเดือน แต่หากเกษตรกรท่านใดมีปัญหาสามารถติดต่อผ่านทางศูนย์ เราจะมีการจัดทีมคอยให้บริการตลอดเวลา แนวทางในการดำเนินงานของสจช.ลำตะเคียนในปี 2565 คือ 1. ลดต้นทุนการผลิตพืช 2. สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับเกษตรกรโดยการลดการใช้สารเคมี 3. เกษตรกรมีองค์ความรู้ความสามารถจำแนกวิเคราะห์โรคและแมลงได้ 4. มีการสร้างเครือข่ายเกษตรกรเพื่อเฝ้าระวังและเตือนการระบาดของโรคและแมลงให้ครอบคลุมทุกตำบลของอำเภอผักไห่และพื้นที่ใกล้เคียง 5. พัฒนาแพลนท์โมบายให้พร้อมบริการได้อย่างมีประสิทธิภาพและรวดเร็วมากขึ้น